ป๋าคะอาไก่เขาถามว่าคุณนัทมีแฟนหรือยังคะ
มีแฟนหรือยังนัท
เดี๋ยวกูถามตอนไหน กูแค่อยากรู้ว่านอกจากเขาถอดแมสหล่อแล้วเนี่ยเขาถอดจากอื่นหล่อด้วยหรือเปล่า
ทำอะไรที่ไหน
ตอนนี้หายใจทิ้งไปวันๆครับ
หายใจทิ้งไปวันดีเป็นอาชีพที่ได้ตังค์ บ้าเหรอ คือตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรว่างอยู่เงี้ยเหรอ
ครับผมตอนแรกเป็นนักร้อง
อ๋อ
แล้วก็หยุดไปช่วง4
ร้องตามร้าน
ใช่ครับ
ติ่งไทฝูเคยไปร้อง
เคยไปร้องอยู่
เคยร้องอยู่
ร้องฉลองซึ้งซาลาเปาฉลองซึ้งซาลาเปาให้ร้านแมวจำไม่ได้
ซึ้งซาลาเปาใหม่
ครับผม
ร้านมีซาลาเปาอ่ะ
มีผมแฟนพันธุ์แท้
ฉลองซึ้ง
ครับ
ฉลองซึ้งนี่หน้าตาเขานี่คุณ
เฮ้ยหล่อนะหล่อ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
หล่อนะ
ก่อนเป็นนักร้องเคยทำงานอย่างอื่นมาก่อนไหม
เคยครับ
เคยทำอะไร
เคยมีปล้นทอง
อย่าไปแย่งอาชีพฝั่งนู้น
ฝั่งนี้ของเก๋เขา
ตอนนี้ก็เป็นไรเดอร์แล้ว
อ๋อนั่นนี่
รับขนถังแก๊สตามร้านขนไปขาย
อีบ้า
ตอนนี้รับซื้อของโจรฮะ
ของโจรไม่ใช่รับซื้อของโจร
เขามีรับซื้อของเก่าพี่
รับซื้อของเก่า
ผมรับซื้อของเก่าที่เขาขโมยมาแล้ว
ไม่มีตอนร้องเพลงอยู่เพลงที่วงเราเล่นสไตล์อะไรเนี่ย
สไตล์เพลงพี่แมวเลยครับเพลงพี่แมว3-4อัลบั้มร้องของพี่แมวหมดเลยผมไม่ร้องเพลงคนอื่น
สายล็อกสายล็อก
ผมไม่ร้องเพลงคนอื่นเลยใช้คำว่าผมไม่ร้องเพลงคนอื่น
ผมรอจะมาเป็นเงาเสียงพี่แมวมา50กว่าปีแล้วผมส่งไป
อันนี้เขาพูด
เขาเล่นแล้ว
เขาพูดไปแล้ว
มึงนี่นั่งฟังข้างหลัง นั่งฟังอยู่หลังเก็บรายละเอียดอย่างเดียว
ป๋าคะอาไก่เขาถามว่าคุณนัทมีแฟนหรือยังคะ
มีแฟนหรือยังนัท
เดี๋ยวกูถามตอนไหน กูแค่อยากรู้ว่านอกจากเขาถอดแมสหล่อแล้วเนี่ยเขาถอดจากอื่นหล่อด้วยหรือเปล่า
มีแฟนยังเขาถามนี่เขาอยากรู้ก็มามีผลต่อกรรมการนะเว้ย
มีหรือไม่มีก็ไม่ใช่ประเด็น
นี่
ครับ
มึงก็ไม่ใช่ประเด็นเขานี่เป็นประเด็น เขาที่ฟังอยู่เนี่ยเขาคนนั้นน่ะเขาจะเป็นประเด็น
ครับครับครับ
เสียงเปลี่ยนเลยเสียงเปลี่ยนทำไมครับมันแหบจังอ่ะ
ครับ
อ๋อแปลว่ามีแล้วอย่างเงี้ยแปลว่ามีแปลว่ามีแค่
คุณเก๋เข้ารอบค่ะ
โอ้ยอยู่สภาพ
ไก่ไม่ถามเก๋บ้างเหรอมีแฟนยัง
แต่ช่วงนี้โควิด เราต้องแยกกันอยู่
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เหมือนโสดอันนี้ตัดทิ้งผมรู้
ตัดออกอ่ะตัดออกอ่ะ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน